กับดักกาวเหนียวเป็นกับดักแมลงที่ทำได้ง่ายและรวดเร็ว ใช้ในการตรวจตราและทำนายการระบาดของแมลง อีกทั้งยังใช้ในการควบคุมปริมาณแมลงศัตรูพืชตัวเต็มวัยได้หลายชนิดเช่น เพลี้ยไฟ แมลงวันเจาะผล แมลงวันของหนอนชอนใบ ผีเสื้อกลางวันชนิดต่างๆ ทั้งของหนอนคืบและหนอนใยเป็นต้น โดยกาวเหนียวจะต้องมีคุณสมบัติคือไม่มีสี ไม่มีกลิ่น และไม่มีพิษต่อสิ่งแวดล้อม การใช้งานทำได้โดยทากาวเหนียวบนวัสดุที่มีสีเหลือง เนื่องจากแมลงชอบสีเหลือง โดยกับดักนี้จะใช้ล่อแมลงให้บินมาติดกาวเหนียวที่ทาไว้ ติดตั้งในแปลงผักสูงประมาณ สามสิบ เซนติเมตร หรือสูงกว่ายอดต้นผักเมื่อเจริญเติบโตเต็มที่แล้ว โดยในช่วงที่มีการระบาดมาก ฤดูร้อนหรือฤดูฝนจะใช้กับดักประมาณ หกสิบถึงแปดสิบ กับดักต่อพื้นที่หนึ่งไร่ ส่วนในฤดูหนาวอาจใช้เพียง สิบห้าถึงยี่สิบ กับดักต่อไร่ ชมช็อตจบแล้วอย่าลืมกด subscribe ช่องปุ้มปุ้ยเกษตรตำบล Channel และกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งไว้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ